วันนี้ก็จะเปเห็ดลาบสินควายสุดเราถึงแน่ข้าเจังเห็ดบ็คือเขาพร้อมพักแคลแสียบมาหนิเนามาได้เก็บมาเท่านอ่ะพร้อมใสม่เอกคนเก่าแล้วไอพรอไอเซ้าเนะจาาเป็นเส้ซอยน่ะเขาจียราบตอนนี้ยังไยผ้าขเขาเลิ่มผ้าคมอ่ะ,ออะ,ะนี่เป็นคาดนำหัวอลยหัว,หวสัน้นงอกอยู่นื้สดิบสุกเนี่ยเนดิบเลย ันนี้แท้ใส่ต้มนี่ต้ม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 น่ะนี่ก็ต้มเนาะตัวนี้บต้มแล้วนี่นะฮะนี่บบต้มต้มแต่ตัวนี้น้าตัวนี้ตามใจนี่ใส่ดิบหมดครับบอกอันน่ะเอาว่ะเดี๋ยวห่อมาได้หรือใส่เฉียงยังน่าแก่ที่อะไรแจ้ง

ตอกฟ้านะเราเฮ็ดสัสอานเฮ็ดดีลำเอาเผ็ดมะฮอบในบุจีดิบุจีนะบุชีอ่ะเผ็ดแห้งในข้าง,างเอาเอหาะมีมีเข้ากันอะ่รมีเข้ากัน,กนอ๋อเจ้ามีการลาบขาตั้งห้าแต่ถ้าเป็นหอมเห็ดในหอก็จะลาบสู่นเปนไปเนาะจะมีผักหอมเนโอ้เป็นอีกเป็นอันเช่บมักมักเข่นซะมักเข่นใช่ใช่ มาใส่กับแซ่บมนหขอกระเด่อกลายี่กันยี่กักยี่ไม่ว่างไปอะไรจ้าเฮ้ยนำน้ยอะไรน้ไปซื้อนี่กระวีเข้าแหงมากก็บนู่กับกันกินเท่ากัา

เลือดเลือดไปใส่อเลือดใส่น่ะแต่ตอนคนดีลุงโหนลุงควายเนี่ยรอพี่น้องเราถึงเขาก็มีสูตรเฉพาะเฉพาะเมันว่าก็เป็นการกินซีนกินย่างเนี่ยก็ลุงโหนลุงควายเนี่ยก็ยกให้พี่น้องเราเถื่องคนแรกเป็นซางเฮ็ดเนาะนงมารนงทรัพุนั่นดินงทรัพลรพูหัควายไม่อยังแซ่บเลยเพิ่งเจี๊ยงมาละเจี๊ยงเนาะเนาะ

Sai sợ cái tôm nọ luộc mama thomas thế thomas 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 Tôm lấy, thomas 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 Ủe, nó đi cho lục này ừ được con này đừng có hói ồ sẽ nó múc nước nó phải xẹt nó ขิ้น้ำน่อข่าห้อมันแล้วอไอ้ซอ,อ,อยซอยก็นั่นหนอลาเดืเอดสเลยหนอเอาน้ำใส่เยเดือดนี่จับนะ ปาดแม่มบีมันแรงหรือบีด้หรือเ่าใช่ปากระคัดนไหมปาท,ทงอย่างดิมเปอนจนะิ๊กใช่ออ<ะ>เออเออลำบีหันี้อยู่กัเก่ม เอาเพื่ตักเอาขึ้นอ,ออกสุกกะสุกพอแล้วดิเออใส่เพียเอาออขึ้นไปมาเลี้ยงมาเลี้ยงมากตื่แม่หมดทุเละตับ ตับตับนี่ตับยังลวกอันนี้เพราเราต้องลวกให้มันสุกเพราะว่าอาจจะมีเมลทองเนาะหรือเมลพันยัดโอเคนี่เดียวขั้นตอนอย่างเตรียมเครื่องเพชรมชัแค่น้องแค่นี่เขาจะบอกหัวเซอร์นี่สองห้อมกับตัวนี้เนาะอืม sụp dip mười nữa, mười bằng bán. bằng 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 ít ít ba mười ba nó ba mười luộc mười ba nó ba mười sẽ con

Tha bằng chân phụng Cô bố có miếng thịt hạng Thịt dùng tiền nữa Thịt hạng mắc trời sĩ tuy nhiên hai ngày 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 Còn ngày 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 ังแกะฮะหอมนึมง,นงถ้าเส้นอีจีมากเพ็ดถ้าพร่องก็จีข้างมากแค้นเลยมันซุปซุปหางควายของฮัฟเสียต้มซุปหางควายของฮัฟเสียเดู๋จะได้จิ้มกุ้เดี๋ยวจะตักซิมบงหมดเลย จังหวะนั้นผมมาแค่นนี่นี่เห็นบ่เอ้าได้เลาะพอดีเนาะแซนแซนน่ะเบิ่งดูได้อนย็เลยเนาะคักตอนนี้เฮ็ดได้ใส่เพียนี่บึงถ้าเวลาเาสเาก็เจาะน้เพียนีมาใส่ใส่บีใส่บีอนนี้เอาไปทิมเอานีใส่นี่ใส่ออนีใส่สุดท้ายอื เอาต้มออมดูต้มอมนี่ต้มมอเนาะราถ้าพ่อพันเจยแสดงแล้วบ้านี้ก็คือว่ารับพิ้นควายห้องเขาเราเถึงเข้าห้องถึงน้องเขาเนี่แหละเกลือดูใส่าตาเมก็ตคนละสาใจนัมเสนอร์มื้อนี้ก็คือเื่ออาจะเป็นเมนูเดิมๆแต่ก็คนละสูตร แคนเส้นมาข้างแกคทไม่ไอ่ข้างเียอ๋อโทษอ๋อมีสุกเหล่อข้างข้าง่อยๆข้างอันแล้วนี่ไอ้เซ้นจะไปเก็บมะเขือมะเขือเรื่องหน่อกลับหน่อบุ๊ดดี้ ไปกินดิอันนี้เอาจี้เนาะถ่าถ่าเอาจี้เนาะปลาสุดห่วยไหมเดี๋ยวก่อนนี่ไปจี้มากรับมากับนี่ไหมมันมักเพชรโอ้แหลกบ่อห้ามฮามแหลกถึงเข้าถ้วยนะ่ะเกขียวสดเนาะเอออืมไม่ค่อยดีเข็มดี กะປระมาນตัวนี้อืมอืมจะป่นเนาะพอดีเสิร์ฟกับป่นกับเม็ดเนาะคงหนัวบ่ซาวอยู่แ แห้งเอ้ยต่ำยกแรกห้าวไก่อาหารทุกอย่างนี่ถ้าจะให้แซมมีก็อยู่ที่ความหิวหิวน้ำถึงจะอร่อยผีกะเทศลาบไข่เนี่ยต้องสยอยเรบ้าง

เอาน้ำออมมาต้มแม่เสียงแดะสดโอ้เลือยังเสหลงเละห้อมเสีหนึ่งก็สดนี่ก็ตักเสีน้ำออมันสดหนอแกมกับพอดีตบออมสินอมก็มีแต่ว่าเอาไว้ฮหดเอาลามนะกินลายมือหนาสาม้อยไปมากกินมือเดียวกตายโอ้โหหดรวยเนาะ อ้าวอยู่ข้างไหนปุกๆฮันโหลเ่อใหนูหมดเลยหมดเลยขักมีเซียวเออบัลบอลเว้มือซาเอะตเขาเหรอ้ยลง่นุษค่อยจะพาการลงมนุ บัดตนห้าห้อ,หอมในห้อมขาห้อมเนี่ยเป็นสูตรที่ที่ท่านเลือดข้าเจ้าบุลาบเนี่ยโอ้เนาะเลือดเนี่ยอ๋อในนวดมาไข้ข้อเสื่อเสื่อมาให้ร่าระบุมไอเส้งงินเหล่าละไอเส้งใน,น,นบึงอ่าข้ากูดีอันนี้นก็เป็นลูกน้องของคนมาเสเฮ็ดเวียกเก็บถั่วเนาะ ฮ uh, uh, uh. ู้หน้าก็อยู่คนหัวหน้าเนี่ยจะไปกินหมกปลาแดกบานฮอตเสียจ้ามันละกับหมกปลาแดกสุกห้างง้อคือจะเป็นมือเศร้าแรงๆพว่ะละคนจิตเบื่อนั่นว่าเราคนต้มเครื่องสิมตอนนึงกินพัดทอกหาเขี้ยวที่ไม่สะ่าเฮ้ยอมกันไหนเส้นเอลยจี๊ดอันยาให้หอมกินใจเฮงไรนะอันยาเนีอยเอาเอาตอนเลือดมันลามมึงเด้อเนาะไหนบอกฮอตเวลา เซ่ผักแล้วเอ๊ะกินนข้าวอไกินเนาะกลับเดี๋ยวหอมนาะเข้าขวั่วป่ะเซอทิมาใส่เนะาะไปบอกแก้วในเซอทง,งอกอ,อกเซข้าวั่วตัวบอกแก้วนะเอาเองน้อยกงนี่มันต้องเฟียดเอียงไหมเองนงำไม

ลุงคนที่ซิมก่อนแม่วันนี้สมคมสมคมลุขขง,ขขงคนเทบอกรอจัดใดนประเ็ศงานกันเทิ่งเนาะสบายดีสปารดีปีเมอร์แฟนๆนี่ลุงคนจะกินลาบลา,าบเราถึงเนาะล <c oughs> าบลาบควายสุดเราถึงเพราะว่าลุงคนมีพี่น้องเราถึงมาอยู่น้ำไปเฮ็ดทัวร์เราจะซิมเพื่อนบงจับหมดแหละน่ลาบควาย จับพอดีเ่จับพอดีอ,อืมจับบ่าดูว่าปวเผ็ดเผ็ดแหละเผ็ดแล้วนเนาะเผ็ดแล้วอืม,อมขัดคัดคัดอย่างเดียวผักกับบอก่นเส้นจะไปเก็บมะเขือหน้าบานมะเขือเรื่องแล้วก็

Banh Ăn... phải ao mẹ. nó. hai. Banh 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 ao Banh hai. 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 เส้วยไออ่าตักสเส้วยจตักอันอันนี้ี่หนึ่งลงไปหื้อย่งโอ้เนาะ<ม>กินซีนกินลาต้องห้อมักหื้อย่งในเนาะไม่ละ<ม>จะได้บุญเนาะอ่าใส่ผักกับไอเ็้บัา โอเควันนี้ลากแซบป่ะสิมคำนึ่งโอ้แซบป่ะสิมเท่ากับสิบอ่ะสิมอ่าคักบ่อ๋อครับนี่พอเท่า number ร์วนะ number ร์วันาะอยอือฮึโอเคไยสบายดีคลิปนี้คือลาบลาบข่อยสุดพี่น้องเราถึงเฮาสบายดีทุกทุกคน